สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั่วๆไปนะคะ เราจะมาติดตามในเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภสุขภาพนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีแนวโน้มอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับชาวพฤษกนะคะ จะเกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะสำหรับการแบ่งวันที่อิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ซึ่งสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแล้วก็ ดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ ดาวอาทิตย์ท่านไหนที่สถิตที่ ลัคนาพฤษภก็ฟังได้นะคะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แม่หมอจะพยายามทำคลิปให้แบบประหยัดเวลาที่สุดนะคะ เนาะ ไม่ยืดเยื้อนะคะ ชาวราศีพฤษภมีอะไรที่คุณทำเอาไว้นานแล้วนะคะ ทำมานานแล้ว เรียนมานานแล้วนะคะ เอ่อ สิ่งนั้นน่ะนะคะ จะถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยว จะได้ปันผล จะได้เขาเรียกว่า เอ่อ เหมือนปลูกต้นไม้นะคะ เราเฝ้าฟูมฟักใช่ไหม คอยปลูกรดน้ำพรวนดินอะไรอย่างเงี้ย ดูแลอย่างดีนะคะ แล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะให้ดอกให้ผลของคุณแล้วนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ จะมีอะไรที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจากที่เราทำมาแล้วลงมือมาแล้ว เรื่องของการเรียนด้วยนะคะ อะไรต่างๆ นั่นแหละที่เราพยายามอยู่ อยากได้อยู่ แล้วก็รอคอยอยู่ อยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งนี้มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากคนรอบข้างจากเพื่อนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จากตัวตัวเองด้วยคือเป็นความสามารถของเราด้วยนะคะ เนี่ยแหละชาวราศีพฤษภคุณกำลังจะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าในดวงสากลนะคะ ดาวจรเข้ามาเนี่ยจะเป็นดาวพฤหัสเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาเนาะ นะคะ ก็ดาวพฤหัสก็คือดาวแห่งความโชคดีการเงินนะคะ แล้วก็ดาวแห่งความสุขด้วย เพราะฉะนั้น ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มัน เอ่อ ที่มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ บางท่านก็จะมีในเรื่องของการเดินทางไปเรียนต่างประเทศ บางท่านก็ อาจจะได้บ้านได้อสังหานะ นะคะ หรือไม่ก็ได้เปิดธุรกิจ ได้ทำงานในที่ที่เรา เอ่อ ได้ทำงานในที่ที่เราอยากจะทำ หรือว่าได้ทำกิจการใน ในกิจการที่เราพยายามมานานแล้วนะคะ เอ่อ เรียนรู้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยนะคะ ในช่วงระยะนี้ที่ดาวพฤหัสเดินเข้ามาเนี่ย คุณจะทำในสิ่งที่คุณคิดคุณฝันได้ ประสบความสำเร็จทุกอย่างจะเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ก็ถือว่า จะมีข่าวดีจะมีความโชคดีจะมีโอกาสนะคะ ท่านที่อาจจะ เอ่อ มองหาในเรื่องของงานใหม่ การทำอะไรใหม่ๆ อาชีพเสริมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้นะคะ หรือแม้แต่เราไปทำอะไรก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีนะคะ โชคดีแล้วก็โอ แล้วก็โอกาสจะเป็นของคุณนะคะ ทีนี้นะคะในเรื่องของเอ่อความเครียดของเรานะคะที่ผ่านที่ผ่านมาแล้วนะมันเป็นมันเป็นเรื่องอดีตนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะไพ่บอกว่าอย่างนั้นอะไรที่เรารู้สึกแย่กับมันรู้สึกเซ็งกับมันนะคะที่มันยังขมุกขมัวในใจเราอยู่เนี่ยเป็น The Moon นะคะไพ่อยู่ในตำแหน่งของเอ่อ เรื่องราวที่เป็นอดีตนะคะตำแหน่งอดีตเนี้ยก็คือว่าเก็บทุกอย่างให้เป็นเรื่องอดีตไปอย่าเอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันแล้วก็คืออดีตที่ไม่ดีอดีตที่มันแบบจะทำร้ายความรู้สึกตัวเองก็ต้องปล่อยมันไปตอนนี้นะสิ่งที่คุณต้องโฟกัสก็คือจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะเรื่องโอกาสใหม่ที่คุณจะหยิบยื่นโอกาสให้หรือแม้แต่ถ้าเราอยากจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะเราก็คือจะสามารถทำได้โดยการเรียนรู้ของเราจะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะคะเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สิ่งนี้จะนำพาโอกาสในเรื่องของการเงินการสร้างรายได้ให้กับเรานั่นเองนะคะ เปิดต่อนะสุขภาพไม่เป็นไรนะคะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงการเดินทางก็ถือว่าโอเคการเดินทางนะคะของคุณเนี่ยถ้าคุณเดินทางไกลนะคะไปต่างประเทศก็จะได้รับการเขาเรียกว่า ไปเจอคนที่ดีที่นู่นนะคะคนที่เขาจะช่วยเหลือคนที่เขาแบบเหมือนกับว่าพร้อมที่จะแบบอ่ะหยิบยื่นสิ่งที่แบบ เราขาดเหลืออะไรเราบกพร่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะไปเจอคนดีที่นู่นถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักก็ตามนะคะ ก็ได้จะได้รับการต้อนรับที่ดีเนาะ ไปเจอคนดีอ่ะก็ถือว่า เอ่อ เป็นคนที่ดวงกำลังจะดีคนหนึ่งนะคะ <laughs> ไม่ใช่คนหนึ่งสิทั้งราศีพฤษภเลยนะ ให้บอกว่านะคะอะไรที่ควรปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปอะไรที่เราแบบไม่ชอบอะอะไรที่เราแบบ ความโกรธความอาฆาตใครก็ต้องปล่อยให้เป็นอิสระนะคะเพราะว่ามันเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดไง ที่เราไปสาปไปแช่งนะคะอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงการสาปการแช่งการโกรธใครเกลียดใครอยากจะให้เขาล่มจมอะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้นะคะมันจะย้อนกลับมาหาเราเพราะว่ามันเป็นแรงดึงดูดนะคะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะแต่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้น เอ่ออย่าไปสาปไปแช่งใครอย่าไปเกลียดอย่าไปอยากที่จะเฮ้ยเขามาทำร้ายเราแล้วก็อยากจะให้เขาแบบล่มจมบ้างหรือเจ็บบ้างหรือเจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปทำอย่างนั้นไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นเพราะว่ากฎแห่งกรรมมีเสมอนะคะ ให้กฎแห่งกรรมทำงานเราไม่ต้องไป ทำอะไรไปคิดอะไรให้มันบาปกรรมตัวเองนะคะให้มันย้อนมาหาตัวเองอันนี้ไม่เอานะคะแล้วก็ท่านที่รู้สึกว่านะคะการงานของเราในตอนนี้เราจะมีการออกจากงานนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าว่างงานอยู่ก็ได้เอาละค่ะหนึ่งคทาเกิดขึ้นแล้วนะคะคุณจะได้ รับ การเริ่มต้นใหม่ งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ นะคะ จะได้งานใหม่ บางท่านก็ทำงานออนไลน์เนาะ ก็เป็นไปได้นะคะ งานที่ไม่เปิดเผย งานที่ไม่ออกหน้าออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อือฮึ Justice เอ่อ ถ้าจะสมัครงานนะคะ ให้คุณดูงานดีๆด้วยบางครั้งนะคะ ถ้าคุณไม่มีสติมากพอ ถ้าข้อมูลไม่แน่นพอคุณอาจจะถูกหลอกในเรื่องของการงานได้ อันนี้ไพ่เตือนขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะงานอะไรที่มันคิดว่าสบายแล้วได้เงินเยอะ อันนี้มันไม่มีจริงนะคะ งานทุกอย่างมันต้องเหนื่อยถึงจะได้เงิน อย่าคิดว่าทำงานแค่นี้ตอบแชทตอบไลน์ตอบอะไรแค่นี้นะ แล้วจะได้เงินเป็นแสนสี่ห้าหกหมื่นเลยอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ขอให้คุณมีสติพิจารณาดูเยอะๆ เพราะว่าคุณจะได้งานใหม่ก็จริง แต่เป็นอาจจะเป็นงานที่แบบมันมันถูกหลอกอะค่ะ หรือว่าเป็นงานที่ผิดกฎหมายก็ได้นะคะ ก็เนาะ แล้วก็ไม่ดีกับเราด้วยไงนะคะ อาจจะไปแบบผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแม่หมอไม่อยากที่จะให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ขอให้ถ้าจะได้งานใหม่ขอให้เป็นบริษัทที่เราแบบสามารถมีมันมีมันมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่การขายฝัน เช็คดีๆด้วย อ่ะต่อนะคะ เรื่องอื่น ห้าคทา เอ้ยไม่ใช่ขอโทษที ห้าดาบนะคะขึ้นมา เอ่อ แลดูเหมือนกับว่าถ้าคุณนะไม่ไม่เลือกงานเยอะนะคะ ถ้าคุณไม่ติงานเยอะอะไรอย่างนี้เนาะ คุณอาจจะมีการตั้งธงเรื่องงานสูงเกินไป มาตรฐานสูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ไพ่บอกว่า เอ่อในถ้ามีงานอะไรเข้ามาที่เราดูแล้วมันโอเค เงินอาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะน้อยกว่านิดนึงนะคะ ก็ให้ไปทำก่อน เพราะว่าให้เราได้หมุนก่อน เดี๋ยวอะไรมันจะเข้าที่เข้าทาง หรือว่าอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ เลือกงานก็จะไม่ได้งาน แต่ถ้าเราเลือกงานที่มันโอเค พอรับได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ทำไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเพิ่มเติมทีหลังนะคะอ่าต่อนะคะ เรื่องการเดินทางแม่หมอบอกไปแล้วเนาะว่าจะโชคดีนะคะ แล้วก็เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ระวังในเรื่องของเอ่อผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นแม่เป็นเจ้าของกิจการหัวหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องเอ่อปัญหากับมีปัญหากับเรานิดหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องแม่อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปหาท่าน ท่านอาจจะน้อยใจได้แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะคะ เป็นปัญหาทางด้านความรู้สึกเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ เขาก็น่าจะเป็นห่วงเรานั่นแหละนะคะ ต่อ เรื่องของการเงิน อ่า ไพ่เงินไม่ขึ้นเลยนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ มันน้อยมากใช่ไหมล่ะ ยังไงซะ อืม ยังไงซะเรื่องของการเงินนะคะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งความโชคดีเข้ามาแล้ว ยังไงก็ ก็จะ จะได้รับความโชคดีแน่นอนนะคะ เงินจะมาจากในเรื่องของหน้าที่การงานของเราอะค่ะ เป็นโชคลาภลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะยังไม่ใช่ยังไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราต้อง ลงทุนลงแรงนะคะ ต้องเหนื่อย ต้องพยายามถึงจะได้มันมานะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเนาะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆก็จริง แต่ว่าถ้าคุณขยันนิดนึงอะ คุณก็จะเหมือนกับว่า จะมีโอกาสดีๆเข้ามา หรือว่าขยันในทิศทางที่มันถูกไงนะคะ เฮ้ย เราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำ เรา เรา เออ มีเพื่อนแนะนำให้เราทำอย่างเงี้ยนะคะ เฮ้ย มันได้เฉยเลย อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันดีเฉยเลยนะคะ ประมาณนั้น จับพลัดจับผลู แล้วก็มาปังเลยอะ แล้วก็เวลาถ้าเราปะ ปัง ปังนะคะ ถ้าปังก็คือปังแบบสายฟ้าฟาดเลยนะคะ จะปังแบบ ปุบปับฉับพลันเลยล่ะ คุณอาจจะ เอ่อ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันแบบ ตูมขึ้นมา ดังขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังแบบ สายฟ้าแลบ ดังไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้ เอ่อ ตอนนี้ท่านที่มีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็ถ้าคุณมีปัญหาก็ให้ไปปรึกษาคนที่เขามีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ การที่จะหาบุคคลที่สามเข้ามาปรึกษาในเรื่องของงาน ในเรื่องของถ้าท่านไหนมีเรื่องคดีความนะคะ ก็ ก็ หาทนาย หาคนปรึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีทางออกให้กับเรา ที่ดีกว่านะคะ เรื่องที่มันควรจะจบมันก็ต้องจบกันไปนะคะ เนาะ วุ่นวายนิดนึง เหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ศาลจะตัดสิน คุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ คุณจะได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการอะไรต่างๆ ที่มันผ่านมายาวนานยืดเยื้อนะคะ และ มันจะดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ซึ่งจะเป็นข่าวดี ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกว่า มันโอเคกับเราอะค่ะ เนาะ ไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีเนาะ ท่านที่คาราคาซังกับเรื่องต่างๆที่ผ่านมาแล้วนะคะ จบแล้วล่ะ ในเรื่องของการฟ้องร้อง ในเรื่องของการที่เรามีปัญหากับใครนะคะ ถึงเวลาที่ เอ่อ คนอื่นจะเข้าใจเราในทิศทางที่มัน ถ้าเราไม่ได้ทำ เขาจะเข้าใจเรา ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ จะสรุปแล้วนะคะ สิบสอง นาทีแล้ว อืม มาอีกแล้ว ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง นะคะ แม่ พี่ ป้า น้า อา เจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหากับเรา แต่อีก อีกส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งเขาก็ยังช่วยเหลือยังเมตตาเราอยู่นั่นเองนะคะ ก็เนาะ ก็ยังเป็นห่วงอยู่ ระวังว่าจะทะเลาะกันกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ในเรื่องของ อ่า ความไม่เข้าใจกันนะคะ เข้าใจกันผิดประมาณนั้น โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบ หน้ามือเป็นหลังมือ จากที่ไม่เคยดีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็จะดีขึ้น ท่านที่มีปัญหาคาราคาซังอะไรต่างๆนานา คนอื่นที่เข้าใจเราผิดนะคะ หรือแม้แต่เป็นในเรื่องของ คดีความต่างๆนานา ก็ถึงเวลาสิ้นสุด แล้วก็จะเป็นข่าวดีสำหรับเรานะคะ เนาะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้านี่คือจะเป็นในเรื่องของความรักล้วนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ